นอกจากพงศาวดารบันทึกการเดินทางหรือเอกสารสำคัญ ซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์ วรรณกรรมนั้นก็เป็นสิ่งที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นไปของสังคมในยุคนั้น โดยผสานเข้ากับจินตนาการ ตำนานความเชื่อ โดยกลวิธีการถ่ายทอดทางภาษา อีกทั้งยังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง โดยการใส่วัฒนธรรมความเป็นเชื้อชาติ พร้อมทั้งยกย่องให้วรรณกรรมเรื่องดังกล่าว เป็นวรรณกรรมสำคัญของชาติแต่หากจะให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมของชนชาตินั้นๆ วรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่จะถูกนำมาหยิบยกก็คงหนีไม่พ้นวรรณกรรมมหากาพย์ที่เก่าแก่และมีอายุมานานนับศตวรรษ และในวันนี้ Abdulthaitube จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 5 วรรณกรรมมหากาพย์แห่งประวัติศาสตร์ประจำชาติ 1. La Chanson de Roland La Chanson de Roland หรือ La Chanson de Roland หรือที่รู้จักกันในชื่อบทเพลงแห่งโรแลนด์ วรรณกรรมมหากาพย์เก่าแก่ของฝรั่งเศสในช่วงคริสตศตวรรษที่ 11 เป็นบทกวีนิพนธ์ที่แต่งขึ้นระหว่างปี 1040 ถึง 1115 จำนวน 4,000 บรรทัด นักวิชาการบางคนคาดว่าผู้แต่งน่าจะชื่อทูรอล บางก็ว่าน่าจะเป็นชาวนอร์มันทูรอล เพราะมีการเขียนแนะนำชื่อในบรรทัดสุดท้ายของวรรณกรรม แต่ถึงอย่างไร มหากาพย์เรื่องนี้ก็มีต้นกำเนิดมาจากเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 8 ซึ่งเป็นช่วงที่คริสตศาสนาได้รับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของศาสนาอิสลาม อาจกล่าวได้ว่าเป็นช่วงที่ส่วนหนึ่งของโลกคริสเตียนตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวมุสลิม ด้านเนื้อหาของตัววรรณกรรมจะเป็นเรื่องราวการสู้รบของโรแลนด์ ทหารคนสนิทของจักรพรรดิชาเลอมานกับซาลันเซน กษัตริย์มุสลิมที่เดินทัพจากสเปน หมายจะพิชิตยุโรปตะวันตก ขณะที่ฝั่งจักรพรรดิชาเลอมานพิชิตสเปนได้ทั้งหมด ยกเว้นซาราโกซาซึ่งอยู่ในปกครองของซาลาเซม ชาเลอมานจึงมอบหมายให้อัศวินนามว่ากาเนอลอน ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของโรแลนด์ไปเป็นทูตไปเจรจาสันติภาพ ทำให้กาเนอลอนไม่พอใจที่ตนต้องทำภารกิจเสี่ยง เขาจึงได้วางแผนร่วมกับซาลาเซนเพื่อสังหารลูกเลี้ยง กระทั่งกองทัพของโรแลนด์ถอนกำลังออกจากสเปน ขณะที่กองทัพกำลังข้ามเทือกเขาพิรานิส ก็ถูกทหารฝ่ายซาราเซมซุ่มโจมตีจากเทือกเขาทำให้โรแลนด์เสียชีวิตณสถานที่แห่งนั้น กองทัพของชาเลอมานที่เพิ่งมาถึงก็พบกับศพของกองทัพโรแลนด์ จึงได้ไล่ต้อนกองทัพมุสลิมไปยังแม่น้ำเอโบร จนทัพมุสลิมจมน้ำตาย ขณะเดียวกันกองทัพของบาลิกันประมุขแห่งบาบิโลน ก็ได้เข้ามาช่วยกองทัพซาลาเซม สู้กับกองทัพชาเลอมาน แต่ก็ต้องแตกพ่ายหนีออกไปทางดินแดนฝรั่งเศส ส่วนกาเนลองที่ถูกจับได้ว่าทรยศก็ถูกประหารชีวิต 2. El Cantar de Mio Cid El Cantar de Mio Cid มหากาพย์เอลซิสหรือที่รู้จักกันในชื่อบทเพลงสดุดีเอลซิสเป็นวรรณกรรมมหากาพย์เรื่องสำคัญของสเปนที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ตำนานและข้อเท็จจริงของโรดริโกเดบีบานักรบผู้เก่งกาจซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 11 สมัยสงครามกลางเมืองระหว่างคริสเตียนกับมุสลิมจนแม้แต่อาหรับยังยกย่องว่าเป็นเจ้าเหนือหัวซึ่งก็เป็นที่มาของคำว่าเอลซิด วรรณกรรมเรื่องนี้เดิมทีเป็นเพียงเพลงสดุดีที่ร้องกันทั่วไปของชาวบ้านไม่ทราบที่มาของผู้แต่งก่อนจะมีการนำมาบันทึกเป็นลายลักษณ์โดยฉบับที่มีการเขียนบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 14 เขียนโดย Per Abat ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเพียงแค่ผู้คัดลอกบทกวีธรรมดาผู้หนึ่ง เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงเอลซิดซึ่งถูกใส่ร้ายว่าฉ้อราษฎร์บังหลวงของบรรณาการต่อหน้าพระเจ้าอัลฟองโซที่ 6 จึงทำให้เขาต้องพลัดพรากจากภรรยาและลูกสาวทั้งสองจำเป็นต้องระเห็จออกจากเมืองแต่กระนั้นเอลซิดก็พยายามสร้างผลงานโดยการออกรบตีเมืองต่างๆขจัดอิทธิพลของมุสลิมได้สำเร็จพร้อมกับส่งของบรรณาการที่ยึดมาได้จากการสู้รบให้แก่พระเจ้าอัลฟองโซที่ 6 จนพระองค์พอพระทัยจึงให้เอลซิดกลับมาอยู่กับลูกเมีย สองเจ้าชายแห่งการิออนเกิดอิจฉาในวีรกรรมของเอลซิดจึงได้ทูลกับพระเจ้าอัลฟองโซให้ไปสู่ขอลูกสาวทั้งสองของเอลซิดซึ่งเอลซิดก็ยอมตกลงยกให้ตามคำขอกษัตริย์ครั้นเมื่อสองเจ้าชายแห่งการิออนได้ต่อสู้กับสิงโตก็ถูกบริวารของพ่อตากล่าวล้อเลียนถึงความขี้ขลาดของทั้งสองทำให้ทั้งคู่เกิดความแค้นใจทำร้ายลูกสาวทั้งสองของเอลซิดพร้อมกับนำไปปล่อยทิ้งไว้ในป่าเอลซิดที่ได้ทราบเรื่องจึงไปขอความเป็นธรรมจากพระเจ้าอัลฟองโซก่อนที่ทั้งสองจะถูกจัดการโดยทหารของเอลซิดในท้ายที่สุดเอลซิดก็ได้จัดงานแต่งให้กับลูกสาวทั้งสองอีกครั้งกับเจ้าชายแห่งแคว้นนาบาร่าและอารากอน 3. Nidelungenlied Nidelungenlied หรือบทเพลงของนีเบลุงเป็นบทกวีมหากาพย์ที่เขียนขึ้นในปี 1200 ในภาษาเยอรมันเก่าสมัยกลางเดิมเป็นวรรณกรรมมุขปาฐะที่เล่าต่อๆกันมาโดยมีต้นกำเนิดเรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์บุคคลในช่วงคริสตวรรษที่ 5-6 ก่อนจะถูกแต่งเป็นบทกวีที่มีความยาวบทละ4บรรทัดแบ่งออกเป็น2ส่วนและนับเป็นวรรณกรรมมหากาพย์เรื่องสำคัญของเยอรมัน ในด้านเนื้อหาที่แบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกเป็นโครง 1,142 บทเล่าถึงอัศวินผู้กล้านามว่าซิกฟริดที่ได้สังหารมังกรพร้อมกับได้ครอบครองมหาสมบัติที่เรียกว่าเบอร์ลุงทั้งยังได้อาบเลือดมังกรทำให้ร่างกายนั้นคงกระพัน ยกเว้นที่ไหล่เพราะใบไม้ร่วงมาบังขณะที่อาบเลือดมังกรและได้แต่งงานกับคลีนฮิลซึ่งเป็นพระขนิษฐาของราชากุนเทอร์ก่อนที่ทั้งซิกฟริดและราชาจะเดินทางไปไอซ์แลนด์เพื่อจับตัวราชินีบรูนฮิลมาเป็นภรรยาให้กับพี่เขยซึ่งก็คือราชากุนเทอร์กระทั่งวันหนึ่งซิกฟริดถูกลอบสังหารโดยเสนาบดีฮาเกนหลังจากที่รู้ถึงจุดอ่อนจากปากของราชินีบรูนฮิลที่มานั่งปรับทุกข์เมื่อครั้งที่ทะเลาะกับคลีนฮิลจนเจ้าหญิงเผลอหลุดปากความลับของความคงกระพันของสวามีการตายของซิกฟริดนำไปสู่สงครามการชิงอำนาจในเครือญาติส่วนที่2นั้นเป็นโครงจำนวน 1,236 บทกล่าวถึงสงครามการล้างแค้นของเจ้าหญิงคลีนฮิลโดยที่นางได้ทำการเสกสมรสใหม่พร้อมกับเชิญเครือญาติฝั่งราชวงศ์บัวกุลมาร่วมงานเลี้ยงก่อนที่จะสั่งทหารปิดประตูห้องโถงขังทุกคนในงานพร้อมกับจุดไฟเผาอีกทั้งยังสังหารฮาเกนและกุนเทอร์พี่ชายของตนทำให้หนึ่งในอัศวินที่เห็นเหตุการณ์รับไม่ได้กับความโหดร้ายที่เกิดขึ้นจึงสังหารคลีนฮิลลง 4. La Divina Commedia La Divina Commedia หรือไตรภูมิดันเตเป็นวรรณกรรมมหากาพย์เชิงอุปมานิทัศน์ที่เปรียบได้กับพระมาลัยบ้านเราที่พาทัวร์นรกสวรรค์เพียงแต่ไตรภูมิดันเตนี่เป็นการทัวร์นรกสวรรค์ในแบบฉบับของชาวคริสเตียนประพันธ์ขึ้นระหว่างปี 1308 ถึง 1321 หรือในช่วงศตวรรษที่ 14 โดยดันเต อาลีกิเอรีกวีคนสำคัญในยุคกลางซึ่งนับเป็นผลงานที่สะท้อนแนวคิดปรัชญาเรื่องจักรวาลวิทยาของโรมันคาทอลิกในยุคนั้นและก็เป็นวรรณกรรมที่สำคัญของอิตาลี ตัวเรื่องนั้นจะเล่าถึงตัวผู้แต่งเองหรือดันเตที่กำลังหลงทางในดินแดนที่เขาไม่ทราบและไม่เคยพบผ่านมาก่อนโดยมีเวอร์จิลนักกวีผู้แต่งมหากาพย์อินิอิดเป็นผู้นำทางพาเยี่ยมชมนรกตั้งแต่ขุมที่1จนถึงขุมที่9ซึ่งมีลักษณะวงแหวนซ้อนกันเป็นชั้นลึกลงไปเป็นทรงกรวยโดยทางเข้าประตูนรกก็จะเป็นที่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำดีและก็ไม่ได้ทำชั่วไม่ได้เลือกข้างว่าจะอยู่กับพระเจ้าหรือเหล่าเทวดาผู้ทรยศจึงทำให้ดวงวิญญาณวนเวียนไปไหนไม่ได้นรกขุมแรกจะเป็นที่อยู่ของวิญญาณที่เคยมีชีวิตอยู่ในช่วงก่อนคริสตศาสนาจึงไม่ได้รับการเข้ารีตทางศาสนาขุมต่อต่อมาก็จะเป็นนรกที่ลงทัณฑ์คนบาปตามลำดับประกอบด้วยนรกแห่งความลุ่มหลงนรกแห่งความตะกระนรกแห่งความตระหนี่และความฟุ่มเฟือยนรกแห่งความโกรธและความเกียจคร้านนรกนักพรตนอกรีตนรกแห่งความรุนแรงนรกแห่งการหลอกลวงและนรกแห่งการทรยศอันเป็นที่จองจำของลูซิเฟอร์ก่อนที่จะไปยังภูเขาแห่งแดนชำระบาปแล้วจึงเดินทางไปยังสวรรค์โดยมีเบียทริเซ่พอร์ตินารีเป็นผู้นำทางต่อ 5. Os Lusíadas Os Lusíadas เป็นบทกวีมหากาพย์ภาษาโปรตุเกสแต่งโดยลูวิช วัช ดึ กามอยช์ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1572 ถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ความสำเร็จในการเดินเรือสำรวจดินแดนโลกตะวันออกซึ่งเป็นชาติแรกของยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 16 โดยนักสำรวจชาวโปรตุเกสนามว่าวัสโกดากามาผู้ค้นพบเส้นทางเดินเรือจากยุโรปไปอินเดียออกมาในรูปแบบบทกวีสดุดีที่มีความยาวทั้งสิ้น 1,102 บทอีกทั้งยังถูกยกย่องให้เป็นวรรณกรรมที่สำคัญของโปรตุเกส ตัวเรื่องนั้นจะเป็นการเล่าถึงการเดินทางของกองเรือสินค้านำโดยวัสโกดากามาพร้อมลูกเรือชาวโปรตุเกสที่ได้รับมอบหมายภารกิจจากกษัตริย์มานูเอลที่ 1 ในการเดินทางสำรวจเส้นทางเดินเรือใหม่การเดินทางเริ่มต้นจากท่าเรือที่ลิสบอนแล่นผ่านแหลมกู๊ดโฮปซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของแอฟริกาแวะพักในเมืองต่างๆจนเดินทางมาถึงอินเดียพร้อมกับสินค้าที่นำมาขายแต่กว่าจะถึงพวกเขานั้นต้องฝ่าฟันลมพายุไหนจากการทรยศหักหลังกันบนเรืออสุรกายสัตว์ร้ายในทะเลรวมไปถึงเหล่าคนในท้องถิ่นที่จะเข้ามาโจมตีกองเรือซึ่งก็ได้เหล่าเทพปกรณัมกรีกที่คอยเฝ้าดูและให้การช่วยเหลือจนสามารถเดินทางมาถึงที่หมายได้สำเร็จ